ต้องบอกว่าประเด็นของ ชายพิการนะครับที่เป็นประเด็นนั้นสืบเนื่องมาจากว่าเริ่มก่อนเลย คือเราไม่แน่ใจว่าเขาหายไปไหนมาเป็นเวลาประมาณ2ปี นะครับทำให้ที่บ้านหรือแม้แต่หลายฝ่ายเนี่ยตามตัวไม่เจอแล้วก็ทะเบียนบ้านของบุคคลดังกล่าวนั้นเนี่ยถูกย้ายออกจากทะเบียนบ้านไปอยู่ทะเบียนกลาง คราวนี้การที่มีชื่อไปอยู่ในทะเบียนบ้านกลางนั้นเนี่ยมันทำให้เหมือนกับบัตรประชาชนหรือว่าเลข13หลักของคนดังกล่าวนั้นเนี่ย inactive หรือไม่สามารถไปทำกิจกรรมใดๆของภาครัฐได้ และบัตรคนพิการก็เป็นหนึ่งในสิทธิประโยชน์เหล่านั้นดังนั้นพอช่วง2ปีที่ผ่านมานะครับเบอร์บัตรประชาชนไปอยู่ทะเบียนบ้านกลางก็ทำให้สิทธิประโยชน์ที่จะได้ทั้งหลายเนี่ยโดนฟรีซไปโดยปริยาย ดังนั้นในขั้นตอนแรกสิ่งที่ต้องทำในขณะนี้ก็คือต้องย้ายนะครับเจ้าตัวออกจากทะเบียนบ้านกลางไปอยู่ยังภูมิลำเนาหรือว่าทราบมาว่าทางจะย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านที่ศรีสัชนาลัยนะครับซึ่งถ้าหากทำแบบนั้นได้ปุ๊บ สิทธิ์ต่างๆก็จะกลับมาโดยอัตโนมัติผมสอบถามมาว่าทำไมต้องย้ายไปอยู่ทะเบียนบ้านกลางก็ทราบข่าวทราบมาว่าจะได้เป็นการป้องกันไม่ให้มีการไปสวมสิทธิ์ของบุคคลแต่ละบุคคลที่เรียกว่าเงียบหายไปนะครับป้องกันไม่ให้ไปใช้สิทธิ์ทับซ้อนอะไรก็จะต้องย้ายบุคคลที่ไม่ได้มีการติดต่อหรือว่ายืนยันตัวตนได้เนี่ยไปอยู่ในทะเบียนบ้านกลางเสียก่อนคือยังมีตัวตนอยู่แต่ถ้าจะไปอยู่ที่ไหนก็ต้องมายืนยันว่าได้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งจริงมีผู้นำองค์กรปกครองท้องถิ่นหรือว่าหัวหน้าครอบครัวมายืนยัน